การต่อสู้ป้องกันตัวศิลปะแม่ไม้มวยไทยโบราณขนานแท้ครับ อันศิลปะมวยไทยใครก็รู้ถูกเชิดชูกล่าวขานขจรไกลเป็นศาสตร์ศิลป์ควรค่ารักษาไว้ให้ลูกไทยได้สืบทอดตลอดกาล นะจากอดีตนักมวยอาชีพครับปัจจุบันผันตัวเองมาสู่การเป็นผู้สืบสาน นะฮะอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมของชนชาติไทยเรานะครับหลากหลายศิลปะนะครับที่ นะครับได้ทำการนะครับแสดงในหลายๆรูปแบบ นะครับอย่าลืมในวันเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับมีละครอิงประวัติศาสตร์ให้ชมกันส่วนในวันจันทร์ถึงศุกร์ครับจะเป็นเรื่องราวนี่นะการสืบสานวัฒนธรรมของเราครับ การแสดงเรามีทุกวันนะครับ มารับชมการแสดงกันได้นะครับเริ่มต้นรอบแรกเที่ยงครึ่ง 12:30 น.ในทุกๆวันเลย และนาฏศิลป์ศิลปะผสมผสานแม่ไม้มวยไทยครับ ความเป็นไทยได้มาเพราะกล้าหาญจากสันดานเลือดนักสู้ผู้รักถิ่นกลายมาเป็นเมืองสยามนามแผ่นดินเทิดชีวินบรรพบุรุษสู้สุดใจ กูจะสู้แม้นรู้พวกกูน้อยสู้ไม่ถอยแม้นชีวาดับสลายแผ่นดินนี้พ่อกูอยู่ปู่กูตายกูสุดอายหากเสียทีไพรีครอง ครับและขอเสียงปรบมือดังให้กล้าทั้งหลายจึงมีการเตรียมความพร้อมในการรับศึกในทุกๆครั้ง นักรบไทยใจเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ขอยืนหยัดสู้เพื่อไทยให้สืบสานยอมพลีชีพคงสืบไว้ในตำนานล้วนกล่าวขานมิรู้สิ้นถิ่นขวานทอง เข้าต่อกรเหล่าศัตรูด้วยสำนึก เข้าสู้ศึกรมรันมิหวั่นไหวเข้าต่อตีอริราชเพื่อชาติไทยเข้าถมใส่ให้พินาศชาติศัตรู ความเป็นไทยได้มาเพราะกล้าหาญจากสันดานเลือดนักสู้ผู้รักถิ่นกลายมาเป็นเมืองสยามนามแผ่นดินเทิดชีวินบรรพบุรุษสู้สุดใจ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับสี่ศิลปินของเราสักครั้งกันลูกหลานบ้านศรีบัวทองพี่น้องบรรจันทร์ผู้นี้ครับน้องอาร์ตมนตรีและสิงห์เหนือและเสือใต้ นะครับจาก นะครับ ศิลปะการต่อสู้ของเราครับ น้องอาร์ตมนตรีนะครับจากบ้านศรีบัวทอง นะครับลูกหลานนักรบนะฮะ ในอดีตในจังหวัดอ่างทองนะครับส่วนทางด้าน ซ้ายนะครับลูกหลานนักรบเมืองพะวอครับจากล้านนาและนักรบแดนศรีวิชัยปักใต้ นะครับ ในการขอท้าประลอง ในศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับและเมื่อ อาร์ตมนตรีครับพร้อมแล้วศิลปะการต่อสู้ในครั้งนี้ก็จะเริ่มต้นขึ้นครับกับศิลปะแม่ไม้มวยไทยโบราณขนาดแท้มีชื่อท่าด้วยนะครับจำชื่อท่าไว้ให้ดี กูจะสู้แม้รู้พวกกูน้อยสู้ไม่ถอยแม้ชีวาดับสลายแผ่นดินนี้พ่อกูอยู่ปู่กูตายกูสุดอายหากเสียที่ไผ่รีครอง นี่ตัวเล็กๆเด็กไทยใจห้าวหาญจากสันดานเลือดนักสู้ผู้รักถิ่นกลายมาเป็นมือสยามนามแผ่นดินเทิดชีวินบรรพบุรุษสู้สุดใจนี่แน่ไปไหนพลือเอาลำมาสูนคว้างขวานเข้าไป นี่เอามาใช้นี่เป็นอันตรายมากนะครับ ถึงจะนำเอามาใช้ยังไม่ได้หน้านี้หน้าเผลอเบ้าหน้าหลุดไปเลยโอ้ย บ่ฮู้บ่ฮู้โอ้มาจากเหนือไปไหนลาวนี่ไงออกมาที่กระโหลกด้านหลังไปก่อนวืดว่าเหรอวืดเหรอบาทาลูกพักไปหนึ่งดอกอย่าเข้ามานี่เดี๋ยวเสียโฉมจะหาว่าไม่บอกบ่ฮู้บ่หันเอ้ยไม่ใช่ไปไหนพลือแหมคนผิดเจ้าบ่ฮู้บ่หันอยู่นี่เอาฟ้าที่กระโหลกปรบมือดังๆสักครั้งครับ ศิลปะแม่ไม้มวยไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกครับนี่แน่มาเลยจัดหนุมานถวายแหวนมอนยันหลักยันไหลหลักจระเข้ฟาดหางตามด้วยหมัดเขวี้ยงควายแถมมานิดนึงครับเป็นหมัดจากช่องเจ็ดสีครับเป็นรีบเฮ้ยฝีมือไอ้ทิวมันแม่แกก็อาวุธเว้ยเฮ้ยพี่มันจะโดนอวัยวะไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่แน่ รับให้ดีกันแล้วกันอยู่ที่ไหวพริบไว้น้องได้เลยสิทธิ์พี่นี่ไอ้หักวงลีลาก็ได้เอา นี่นะยันออกไปก่อนอยู่เฉยๆพักก่อนนะสิทธิ์พี่ศิลปะการป้องกันตัวนะครับมีไว้ป้องกันตัวไม่มีไว้ทำร้ายอะไรถูกต้องไอ้น้อง มาเจอกับพี่หน่อยถ้าพี่แหลมแหลมอโยธยาครับวันนี้ขอนำศิลปะการใช้อาวุธดาบมาให้ชมกันด้วยต่อเนื่องกันไปเลย นี่ครับ มันจะเอาเปรียบเกินไปหรือเปล่าเฮ้ยมันอยู่ที่ไหวพริบเว้ยน้อง ได้เลยพี่ได้เลยนะพี่ออกไปก่อนกันแล้วกันขอเวลานิดนึง มาสองมือกูจับดาบอาบด้วยเลือดกูจะเชือดศัตรูไม่รู้หนีให้ลือชาบากฏทั่วปฐพีว่าหัวกูยอมพีเพื่อแผ่นดินเลย ชุบมาแล้วนี่ไง ออกน้ำใจพี่แหลมเป็นยิ่งยักษ์ที่มาแนะนำ ก่อนการทำศึกไว้ไอ้น้อง นี่แน่นี่แน่อะไรเหรออะไรเหรอได้เลยเฮ้ยไหวพริบไม่ธรรมดาเว้ย ไหวพริบเจ้าดีไหวพริบเจ้าไม่ธรรมดานี่แน่ ขอเข้ามาลาโทษในสิ่งที่ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับการแสดงชุดนี้หลานพ่อขุนรองประจูครับวันนี้มา2รุ่นด้วยกันวันนี้นำรุ่นที่7มาโชว์พิเศษปิดท้ายในวันนี้กัน การไล่ลำดาบชุดพิเศษชุดมงคลมหาเทพนี้นะครับเป็นการไล่ลำ นะครับเพื่อเป็นการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับ และรำลึกถึงครูบาอาจารย์ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาไว้ให้ ก่อนที่เหล่าบรรดานักรบทั้งชายและหญิง จะออกไปทำศึก เพื่อปกป้องผืนแผ่นดิน ไม่เว้นแม้แต่หญิงไทยในอดีต ยังต้อง ลุกขึ้นมาหยิบจับอาวุธเพื่อต่อสู้เพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไปพร้อมๆกันกับสามีของตนเองในสนามรบ บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเย้า เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบาหน้าที่เรารักษาสืบไป ขอพระแม่ธรณี ที่โอบอุ้มลูกหลาน คนไทย ทุกคน มีความผาสุกมาอย่างยาวนานขอให้พระแม่ธรณีทรงโปรดประทานโอบอุ้มลูกหลานไทยอยู่อย่างนี้ ตราบชั่วนิรันดร์ตราบชั่วกาลอวสานด้วยเถิดสาธุ กับการไล่ลำดับชุดนี้ครับเสมอเสมือนหนึ่งนะครับก่อนการทำศึกครับเหล่าบรรดานักรบทั้งชายและหญิงจะนำอาวุธของตนเองครับออกมานะครับไล่ลำครับขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อความเป็นสิริมงคลกับตัวของเขาเองก่อนการทำศึก อาวุธโบราณแต่การก่อน ร่วมกันย้อนรำลึกใจฝึกฝน ศาสตราวุธทุกเล่มเข้มดังทน บรรพชนให้ลูกหลานสืบสานแทน นี่นะครับความเป็นไทยของเรา นะครับสืบเนื่องสืบรุ่นสู่รุ่น นะครับและหากไหนที่ยังไม่ได้กลับก็ชมชุดนี้กันก่อนใจเย็นๆไอ้ทิศ นี่ครับสองมือกูจับดาบอาบด้วยเลือด กูจะเชือดศัตรูไม่รู้หนีหรือชาปรากฏทั่วปัตตภีว่าหัวกูยอมพลีเพื่อแผ่นดินน้องเน็ตนี่ครับเกงแดงนะครับและ น้องเพลงนะครับรับบทไอ้โตครับนี่เด็กหนุ่มจากแขวงเมืองพิเศษชัยชาญ ก่อนการทำศึกทุกครั้งครับ จะมีการประลองอาวุธกัน นี่ไงเฮ้ยจุ๊บโอ้โห ดาบคู่นรสิงห์ครับหลุดไปแล้วหนึ่งดาบ เป็นกำลังใจให้กับลูกหลานเราด้วยถึงไม่ธรรมดาครับออกไปบ้างซึบเอ๋ย คนเดียวได้ยังไงเล่า ไม่ธรรมดาไว้ไอ้โตไอ้กาไอ้กา เป็นดอกไม้ปึ๊กจึ๊กนี่ไง เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่ยังเหลือดาบเดียว ไม่ได้แล้วต้องไหวพริบมากกว่านี้ ครับปรบมือดังๆครับเป็นความสำนึกในบุญคุณของแผ่นดินล้วนๆเลยนะครับนักแสดง1 2 3กราบแผ่นดินครับขอเสียงปรบมือดังๆให้พวกเขาสักครั้งนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับและไปถ่ายภาพได้นะครับ